สำหรับราคาทองคำบ้านเราเช้าวันนี้นะคะปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะ200 บาทนะคะส่งผลทำให้ทองคำแท่งนั้นขึ้นมายืนอยู่ที่ 24,300 บาท และราคาทองรูปพรรณค่ะอยู่ที่ 24,700 บาทนะคะขณะเดียวกันค่ะถ้า ติดตามในเรื่องของอัตรานะคะเช้าวันนี้นั้นยังมีทิศทางอ่อนค่าค่ะหลังจากที่ค่าเงินยูโรนั้นร่วงอ่อนค่ากว่า 8 เดือนนะคะซึ่งตรงนี้ทำให้เงินบาทของไทยเราค่ะเปิดตลาดเช้าวันนี้อยู่ที่ 31 บาท 29 สตางค์ถึง 31 สตางค์นะคะยังมีความกังวลเกี่ยวกับปัจจัยเศรษฐกิจโลกรวมไปถึงกรีซด้วยค่ะซึ่งถ้าหากว่ามามองที่ตลาดหุ้นไทยค่ะถือว่าค่อนข้างจะปรับตัวลดลงอย่างหนักนะคะหลังจากที่ตลาดเอเชียที่เมื่อสักครู่นี้คุณลูกปัดรายงานกันไปว่าปรับลดลงนะคะในส่วนของตลาดค่ะปรับลดลงไปนะคะ 34.14 จุดค่ะลงมายืนอยู่ที่ 882.07 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1,728 ล้านบาทค่ะจะต้องไปประเมินสถานการณ์กันนะคะกับทางด้านของคุณกันทราลดาวัลย์ ณ อยุธยากรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะสวัสดีค่ะคุณกันทราคะ
ครับสวัสดีครับคุณแดนครับ
ค่ะการที่ดัชนีปรับตัวลงแรงๆอย่างนี้เปิดขึ้นมาในต้นเดือนตุลาคมเลยมันเป็นปัจจัยที่น่ากังวลมากน้อยแค่ไหนคะ
คือตรงนี้นะครับถ้าเรียนกันตามตรงในแง่ของ fundamental นะครับที่ fundamental เนี่ยไม่มีอะไรน่าจะกังวลนะครับหมายถึงว่า
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปัจจัยพื้นฐานยังดีอยู่นะครับเริ่มจากตัวเลขเศรษฐกิจเดือนสิงหาที่ประกาศมาไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตภาคการเกษตรภาคการบริโภคการลงทุนนะครับรวมถึงการส่งออกเนี่ย
ค่ะ
ดีหมดยกเว้นแต่เงินเฟ้ออาจจะมีอยู่ปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับแต่นอกนั้นดีหมดนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ
Market Yield เองตอนนี้ผมว่าเกือบ 4.5 แล้วน่าจะเป็นไปได้นะครับ PE เฉลี่ยตลาดตอนนี้ก็ต่ำกว่า 11 เท่าซึ่งตลาดไทยเนี่ยส่วนใหญ่เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 11 เท่า 10 ปีนะครับ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย PE เฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 11 เท่าฉะนั้นเนี่ยในแง่ fundamental แล้วเนี่ยมันก็ยังต่ำไปหมดนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าปัจจัยจากต่างประเทศอย่างที่เราทราบกันไม่ว่าจะเป็นยุโรปสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีน
ค่ะ
ที่จะต้องติดตามตอนนี้ครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้การลงทุนตอนนี้อาจจะต้องใช้ปัจจัยทางด้านของตัวเทคนิคเข้ามาช่วยนะครับว่าจุดไหนถึงจะน่าเข้าไปรับจุดไหนถึงจะน่าเข้าไปซื้อครับ
ค่ะถ้าหากว่ามองจากปัจจัยในรูปแบบของเทคนิคนี่นะคะการที่ร่วงลงอย่างนี้มีจุดต่ำสุดที่ประมาณการเอาไว้หรือเปล่าคะ
ในขั้นแรกเนี่ยนะครับในขั้นแรกก่อนคงไม่ได้ประมาณถึงสุดๆตรงนั้นนะครับแต่ว่าขั้นแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะลงไปแถวๆ867นะครับซึ่งเป็นโลเดิมนะครับต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลุด910จุดเนี่ยถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
แนวรับที่สำคัญมากๆนะครับเป็นตัวเขื่อนที่สำคัญถ้าภาษาเดือดร้อนตอนนี้คืออันนั้นคือบางโฉมสีเลยแหละครับ910เนี่ยนะครับพอหลุดแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้เทคนิคเนี่ยมันเสียนะครับอย่างที่เราเห็นวันนี้เนี่ยลบประมาณสัก36จุดหรือประมาณเกือบๆ4นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าลงมาตรงนี้อาจจะต้องรอมาดูอีกทีนึงครับต้องบอกว่าต้องมาดูอีกทีแถวๆ867นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้ถ้าหากว่ามองจากพอร์ตการลงทุนของต่างชาติเองมันเริ่มมีสัญญาณของการขายสุทธิกลับมาไหมคะ
ยังมีโอกาสนะครับต่างชาติก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาขายสุทธิอยู่นะครับ มันมีข้อมูลเบื้องต้นอย่างนี้นะครับในเดือนในไตรมาส 4เนี่ยไตรมาส 4 เนี่ยต่างชาติมักจะขายหุ้นนะครับตามสถิติที่เราเก็บมาตลอดที่เปิดตลาดหลักทรัพย์มานะครับต่างชาติมักจะขายหุ้นอยู่ในไตรมาส
ค่ะ ค่ะ
4เนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะว่ามองกลยุทธ์การลงทุนวันนี้จะให้ไว้อย่างไรดีคะ
ก็ไปดูรอแถวๆนะครับ855ถึง867รอดูสถานการณ์ตรงนั้นก่อนนะครับผมไม่ได้ยังไม่อยากให้เรียนเข้าซื้อตรงนั้นนะครับแต่ดูว่า867
ค่ะ
855รับอยู่ไหมนะครับแต่อยากเรียนย้ำว่าในแง่ของ fundamental แล้วเนี่ยหุ้นไทยหลายๆตัวเนี่ย under มากๆนะครับต่ำกว่าปัจจัยพื้นฐานมากๆแต่ขอให้ดูจังหวะในการเข้าซื้อเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะอาจจะต้องรอให้สถานการณ์ต่างๆนั้นคลี่คลายกันไปซะก่อนนะคะสำหรับคนที่ลงทุน ของการลงทุนณขณะนี้อาจจะต้องจับตามองเป็นพิเศษค่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะรายหลักทรัพย์ที่มีความน่าสนใจในการลงทุนนะคะมองไปในกลุ่มของธนาคารค่ะเบหรือว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะมีการประกาศนโยบายในการกระตุ้นกำลังซื้อของภาครัฐค่ะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มค่าแรงนะคะหรือว่าในส่วนของนโยบายบ้านหลังแรกรถคันแรกก็จะช่วยทำให้พอร์ตสินเชื่อนั้นเติบโตด้วยเศรษฐกิจโลกในปี 55 นั้นชะลอตัวลงค่ะแต่ว่าจะไปกระทบนะคะต่อสินเชื่อรายใหญ่แล้วก็ SME NPL นั้นปรับตัวลดลงค่ะแล้วก็มีการรวมธุรกิจกับไทยชีวิตนะคะผ่านไปอย่างราบรื่นซึ่งตรงนี้ประเมินและยังมีโอกาสในการเติบโต DBS นั้นประเมินราคาที่ 23 บาท 20 สตางค์ค่ะขณะที่ธนชาติมองที่ 34 บาท KGI ให้ไว้ที่ 33 บาทค่ะอีกหลักทรัพย์หนึ่งนะคะทางด้านของกลุ่มบันเทิงค่ะ RS นะคะ RS นั้นมีการประเมินว่าหนังเรื่องบางกอกกังฟูนั้นอาจจะมีผลที่ขาดทุนกดดันผลงานไตรมาส 3 ค่ะแต่คาดว่าจะฟื้นตัวในไตรมาสที่ 4 นะคะปี 55 คาดธุรกิจทีวีดาวเทียมนั้นจะเติบโตกว่า 60% ขณะที่ลิขสิทธิ์รายการกีฬาเทนนั้นสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตค่ะประเมินแล้วนะคะราคาเป้าหมายเกียรตินาคินให้ไว้ที่ 4 บาท 70 สตางค์ขณะที่ธนชาตินั้นมองที่ 5 บาท 35 สตางค์ฟิลิปค่ะให้ไว้ที่ 4 บาท 46 สตางค์ค่ะก็สามารถที่จะเลือกลงทุนได้นะคะในช่วงระยะเวลาที่ตลาดหุ้นค่อนข้างผันผวนไปตาม